สวัสดีครับ อันนี้ก็รันน้ำมาประมาณห้าชั่วโมงแล้วนะครับ น้ำก็ อาจจะยังไม่เซ็ตตัวเท่าไหร่ครับ ด้านหลังนี่ผมพ่นสีเลยนะครับ สีดำเงาดำด้านรวมกันเลยนะครับ สี สีมันจะเหลือครับ ใช้ดำเงาพ่นก่อนครับ แล้วก็ดำด้านทับด้านหลัง สีพวกนี้มันขูดออกง่ายอยู่แล้วครับ ใช้ใบมีดโกนก็ขูดออกแล้วครับ หรือแอลกอฮอล์เช็ดก็ออกแล้วนะครับ อย่าไปซีเรียสมันนะครับ รอ ให้รันระบบสักคืนนึงนะครับ ค่อยลงปลา ย้ายระบบมานะครับ ผมก็จะลด น้ำมาอีกสักห้าเซนนะครับ ให้อยู่แค่นี้นะครับ ไม่ให้มันปิเกินไป ผมก็ มาตัด ตัวล้นน้ำออกด้วยนะครับ ผมให้น้ำมันเหลือแค่นี้นะครับ ส่วนระบบกรองนะครับ ผมก็ใช้เหมือนเดิมครับ filter mat อวนพับครับ แล้วก็เปลือกหอยนะครับ แล้วก็ ใยแก้วนะครับ เก็บตะกอนเล็กๆน้อยๆนะครับ ก่อน น้ำออกสู่ตู้นะครับ ในถังก็เติม ออกซิเจนนะครับ ให้อากาศนะครับ กับจุลินทรีย์นะครับ แบคทีเรียต่างๆนะครับ เวลาผมจะใช้นะครับ ผมจะไม่ทากาวนะครับนะช่วงข้อต่อ อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับ ก็จะไม่ได้ทากาวนะครับ คือจะพันผ้าพันเทปพันเกลียวนะครับ อัดเข้าไปแน่นๆนะครับ เวลาเราจะเคลื่อนย้ายอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ถอดออกได้ง่าย ๆนะครับ นี่นะครับ ก็ทำเจาะรูกับตู้นะครับ มันก็จะดีนะครับ ผม ไม่ต้องกลัวอากาศที่จะเข้าไปด้านในเลยนะครับ เราก็เจาะรูระบายอากาศนะครับจะมีอากาศอยู่ในท่อนะครับ มันก็จะระบายออกช่องนี้นะครับ ตอนนี้ก็น้ำก็ถือว่าสวยนะครับ ผม แต่ยังไม่ใสนะครับ ยังไม่ใสเท่าที่ควรนะครับ ก็กระจกผมจะหนาอยู่แล้วนะครับ ประมาณ สิบเอ็ด มิล สิบเอ็ดถึงสิบสอง มิลเนี่ยครับผม นี่ก็ผมก็จะมาไว้โซนหน้าบ้านเลยนะครับก็จะโดนแดดช่วงบ่ายๆนะครับ บ่ายสองนี่โดนแล้วนะครับผม ถ้าคนอยากทำหรือติดตรงไหนนะครับก็คอมเมนต์ได้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปตอบนะครับ ระบบกรองที่ยาวก็จะดีนะครับ โอกาสที่ตะกอนที่จะตกตะกอน จะทำได้ง่ายนะครับ สู่ก้นถังนะครับ แต่ตู้นี้จะไม่มี skimmer นะครับผม ของสามวัน ถ้า หน้าน้ำสกปรกหรือมีฟองอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะล้นออกนะครับ โดยเติมน้ำเข้าไปนะครับน้ำก็จะล้นออกช่องนี้นะครับ ก็ผมไม่มีอะไรจะอัพลงลงคลิปนะครับก็ให้เพื่อนๆชมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวลงปลารอระบบเซ็ตตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้ำจะใสก็เดี๋ยวจะถ่ายลงอีกหนึ่งทีนะครับ ตู้ยาวนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะครับหรือหกสิบนิ้วนะครับความสูงนะครับ ประมาณสี่สิบเซนนะครับ จากพื้นด้านล่างถึงด้านบนนะครับ ถ้า ระดับน้ำก็อยู่ประมาณสามสิบห้าเซนนะครับ เลี้ยงปลาโหสิงกำลังดีนะครับ ก็ดูกันไปก่อนนะครับผม ไม่มีอะไรจะถ่ายจริงๆครับช่วงนี้ ขอบคุณที่รับชมนะครับกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดถูกใจให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณนะครับ